สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ One Punch Man Server Japan นะ วันนี้ก็อยู่ในวันที่สองของล่าดาบอะตอม เดอะซีรีส์นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ประมาณประมาณตีหนึ่งเซิร์ฟญี่ปุ่นนะ ก็เลเวลประมาณ สามสิบสาม จะ สามสิบสี่ อยู่แล้ว ตีหนึ่งเซิร์ฟญี่ปุ่นก็ห้าทุ่มบ้านเรานะครับผม ก็เรามาดูกันในเซิร์ฟนะ เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะเลเวล สามสิบสี่ กันซะส่วนใหญ่แล้ว อ่า ดังนั้นวันนี้หมายความว่าวันที่สองเนี่ยเราจะต้องดันเลเวลให้ได้ถึง สามสิบสี่ นะ แล้วก็ตัวพลังงานนะผมก็ซื้อไป สิบเอ็ด แพ็คนะ ซื้อไปจนเกือบตันนะ ส่วนกระป๋องม่วงก็ซื้อไปสองรอบเช่นเคยนะ โอเค เราก็จะมาดูในบ้านนะ มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถรับพลังงานได้ฟรีนะ ก็คือจัดการจัดปาร์ตี้นะครับผม คือถ้าเพื่อนๆมีเพชรก็ใช้เพชรก็ได้ หรือว่าถ้าไม่จำเป็นก็เก็บเพชรไว้ก็ได้นะ ส่วนบัตรปาร์ตี้เนี่ยเราก็จะได้มาจากการพูดคุยนะครับผม พูดคุยกับตัวละครภายในบ้านของเรา หรือว่าบ้านของเพื่อนๆนะ บ้านของเพื่อนคนอื่น แต่มันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ก็จะยากนิดหน่อยนะ แต่สำหรับเพื่อนๆบางคนถ้า ถ้าเคยทำอยู่แล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับผม ผมก็ตอบถูกบ้างผิดบ้างนะ <laughs> มันจะสุ่มได้ตั๋วมานะ โอเค ตอนนี้พอเราได้พลังงานมาเราก็ต้องมาดันนะ ต้องให้ได้เลเวล สามสิบสี่ นะครับผม สำหรับวันที่สอง เดี๋ยวเพราะอะไร เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปบอกนะครับผมว่าทำไมนะ ก็พอเลเวล สามสิบสี่ ก็จะมีการปลดล็อกตัวโหมดนี้นะ แต่ไอ้ตู้ ตู้สุ่ม supply อะไรพวกนี้ใช่ไหม แล้วก็ในบ้านนะ ในบ้านก็จะปลดล็อกตัวโหมดนี้นะครับผม เป็นโหมดภารกิจภายในบ้านนะ โหมดนี้สำคัญมากในการดันเลเวล เพราะว่ามันจะแจก อ่า พลังงานฟรีนะครับผม หกสิบ แล้วก็เพชร ห้าสิบ นะ แล้วก็ตั๋วเหลืองด้วยนะ โอเค ก็เมื่อก่อนอ่ะ อ่า เวลาเราเล่นดึกๆนะ เราจะไม่สามารถเหมือนกับว่าเราจะรับของรางวัลพวกพลังได้ก็ต่อเมื่อต้องภารกิจจบนะ มันจะประมาณ สามชั่วโมง สี่ชั่วโมง ซึ่งตัวเซิร์ฟญี่ปุ่นมันปรับให้ใหม่นะ หลังจากที่เรากดรับปุ๊บอะ เราก็สามารถรับของรางวัลได้เลย ทำให้เราประหยัดเวลาได้ ไม่จำเป็นต้องไปรอนะ บางทีมันข้ามวันก็อด แล้วตรงนี้นะ เราก็จะได้ อ่า ตัว อี เอ็กซ์ พี แปดสิบ ด้วยนะ สำหรับไอ้ตัวกิจกรรมเมื่อกี้นะครับผม ดังนั้นถ้าเพื่อนๆพลาดไม่ได้เลเวล สามสิบสี่ ในวันที่สองอ่ะ เพื่อนๆก็จะเสียหายหลายอย่างเลย ก็คือรู้สึกจะขาดไปเท่าไหร่ หกสิบ ใช่ไหม หกสิบ บวก แปดสิบ ก็ ร้อยสี่สิบ ป่ะ ถูกไหม ร้อยยี่สิบ ดิ ร้อยยี่สิบ ก็คือไอ้ตัวแต้ม อี เอ็กซ์ พี เพื่อนๆจะหายไป ร้อยยี่สิบ เลยนะ อ่าฮะ ดังนั้นเราซื้อคืนด้วยพลังไอ้ตัวกระป๋องไม่ได้ ไอ้ด้วย ด้วย ด้วยเพชรไม่ได้ ไม่มีแล้วนะ ก็วันนี้ก็จะได้ประมาณ ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อกี้ ก็คือเลเวล สามสิบสี่ กับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็พยายามเก็บเพชรไว้นะ เพชรเราก็เน้นเอาไว้ซื้อพลังงานนะครับผม กับซื้อกระป๋องม่วงนะ แล้วก็ตัวพยายามตามหาพวก อ่า การ์ดอุปกรณ์ระดับสีฟ้านะในวันนี้ เพราะว่าวันที่สองมันยังหา อ่า สีม่วงไม่ได้นะ ดังนั้นเรายังต้องตามหาสีฟ้าอยู่นะครับผม โอเค แล้วก็พอเลเวลสามสิบสี่นะ เพื่อนๆก็จะได้ปลดล็อกตรงนี้นะ ตัวตาบอส ตา ตาวุธนะครับผม คือถ้าเพื่อนๆเคลียร์ได้เร็วอ่ะ แต่พอดีผมอ่ะ อย่างที่บอกคือผมเริ่มเล่นช้าในวันแรกนะ ก็ ก็เลยไม่มีพลังงานมากพอนะ อ่ะ แล้วก็ราชายังอยู่ที่ชั้นสามนะ ชั้นสามยังหาอุปกรณ์ระดับสีฟ้าได้อยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องต่อไปนะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูในตัว อ่า เป็นพวกภารกิจที่ยังค้างอยู่นะ ก็ตัวนี้เป็น อ่า พอเรากดมาปุ๊บ มันจะบอกว่าให้เรามาทำอะไรนะ ตัวนี้ก็คือเป็นการอัพเลเวลของ อ่า อุปกรณ์เฉพาะนะครับผม รู้สึกว่าอัพไป ยี่สิบ ก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อนว่า ยี่สิบ แล้วเดี๋ยวมันจะปลดล็อกอะไรนะครับผม อ่ะ โอเค ตรงนี้มันให้อัพทั้งหมด เดี๋ยวนะ นี่ ยี่สิบ ใช่ไหม ก็คืออัพทั้งหมด หกสิบ นะครับผม ก็คือเดี๋ยวอัพค้าๆกันไปนะ เป็น หกสิบ ก็จะ จะครบนะครับผม แล้วก็ตัวตา ตาฮีโร่ระดับ ระดับ A ใช่ไหม เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูนะครับผม อ่ะ ถ้ามาหน้านี้เหมือนเดิมก็แสดงว่ามันให้อัพดาวนะ โอเค ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ยังไม่อัพนะ เราแค่มาดูก่อน ก็คือว่าคร่าวๆคือในการจะรับของรางวัลทั้งหมดของไอ้หน้าเมื่อกี้ไอ้หน่อไม้ใช่ไหม ก็คือเราต้องอัพ หกสิบ นะครับผม อัพไอเทม อัพเลเวลไอเทมเฉพาะ หกสิบ แล้วก็อัพดาวนะครับผม อัพดาวรู้สึกจะอัพดาวสี่นะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกิจกรรมที่เหลือก่อนนะ อ่า สำหรับไอ้ตัวโซนิกนะ กิจกรรมโซนิกวันที่สองก็ไม่ต้องไปซื้อนะ ตัวเพชรที่ใช้เพชรซื้อนะครับผม ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวเลเวลสามห้าเราจะได้เพชรเพิ่มนะ อ่า แล้วก็วันนี้ วันนี้ไอ้ตัว ตัวตรงนี้ครับผม เป็น อ่า โกคูณสองนะ ตรงนี้มันจะคูณสองนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆมีตั๋วก็ อ่า ใช้ตั๋วเพิ่มก็ได้นะครับผม แต่สำหรับผมเดี๋ยวผมเก็บตั๋วไว้ก่อน เพราะว่ามัน มันยังได้ไม่ค่อยเยอะนะ เดี๋ยวเอาไว้ใช้ตอนที่เลเวลเยอะๆก่อนดีกว่านะครับผม อ่ะ ตรงนี้ตั๋วเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะ ตั๋วมีน้อย ตั๋วมีน้อย อ่า ตรงนี้ก็จะปลดตอนเลเวลเป็นเรียลไทม์นะเมื่อกี้ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นของมือใหม่นะ ตัวนี้ อ่า ของผมยังหาไม่ครบนะ อันนี้ก็จะดันเลเวลนะครับผม ดันเลเวล ตอนนี้ยังไม่ห้าหมื่นนะ ยังสี่หมื่นเจ็ดอยู่ อ่า ตรงนี้เมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปนะ เจ้า เจ้าหน่อไม้นะ หรือสปริง เอ๊ย ไม่ใช่สปริงแมสแตงดิ มันชื่ออะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้ จำชื่อได้แค่หน่อไม้นะ โอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มมาใหม่นะ สำหรับในวันที่สองนะ แล้วก็ในของ Hero X ปีศาจนะ อ่า ในวันที่สอง เพื่อนๆก็จะได้ดันไปถึงประมาณสักเท่าไหร่นะ ด่าน ยี่สิบ ใช่ไหม แต่ว่าด่าน ยี่สิบ ก็คือคนที่ยังไม่ได้เลเวล สามสิบสี่ นะ อ่า ก็คือถ้าเลเวล สามสิบสาม ก็จะได้ดันที่ ยี่สิบ นะครับผม แต่ของ ของผมอะ อ่า เลเวล สามสิบสี่ แล้วนะครับผม แต่ว่าผมไม่ผ่านนะ เพราะว่าไม่มีหน้ากากหวานนะครับผม เออ ก็เลยดันได้ เอ๊ะ ได้อยู่ที่เลเวล สิบเก้า นะครับผม เอ๊ย ชั้น สิบเก้า นะ คือไม่มีตัว damage เพราะว่าไอ้ตัว ตัวเมลสกาดมันจะมีตายเกิดนะครับผม ดังนั้นถ้ามี damage แรงๆอ่ะ ถึงจะ จะเคลียร์ด่านมันได้นะ แต่พอดีของผมไม่มีนะ โอเค ก็น่าจะหมดแล้วนะ สำหรับ ไอ้เจ้า Hero X ปีศาจนะครับผม อ๋อ มีนิดนึง อ่า ตรงอันดับรับประลองนะครับผม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ในวันที่สามอ่ะ มันจะมีการเลื่อนชั้นนะครับผม ดังนั้นวันนี้วันที่สอง เพื่อนๆต้องไต่ให้ได้ถึงอันดับติดหนึ่งในร้อยนะ ก็คือขอแค่ติดหนึ่งในร้อยก็พอ เพื่อนๆจะได้สามารถทำการทดสอบเลื่อนชั้นได้นะครับผมใน ในวันที่สามนะ ดังนั้นวันนี้ก็พยายามเอาให้ได้ติดท็อปร้อยให้ได้นะครับผม โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับวันที่สองนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่นะสำหรับวันที่สามนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ